สวัสดีค่ะ เจอกันกับหมอ Peninnah นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หมอมาวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องสาระที่สำคัญเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ใครๆก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุยกันเยอะมาก และคุยกันบ่อยมากนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ บางคนอาจจะบอกว่าน่าเบื่อแล้วก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะ หมอมีสิ่งดีๆที่จะมาคุยกัน มีคำถามคำถามหนึ่งบอกว่าเราลงทุนกับสุขภาพมากหรือน้อยคะ เราลงทุนกับชีวิตมากหรือน้อยนะคะ สำหรับหมอเองแล้วเนี่ยหมอเห็นว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันมีค่ามากๆนะคะ และมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียกว่า ถ้าใส่เงินลงทุนได้นะคะ ก็คงจะต้องใส่ใน กระเป๋าใบนี้ให้มากที่สุดเลยนะคะ การลงทุนทางด้านสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ หมออยากจะบอกว่าการลงทุนสุขภาพเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเรียกว่าทุกนาที ทุกชั่วโมงและทุกวันด้วยซ้ำไปนะคะ มันไม่ได้เป็นการลงทุนระดับแบบสิบปีหรือทุกห้าปีนะคะ เพราะอะไรคะ หมอกำลังจะบอกว่าทุกคนเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นตอนเช้ามานะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือ set our mind นะคะ ก็คือ set จิตใจของเราก่อนนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าสร้างมา และวันนี้เป็นวันที่สวยงามที่สุด นั่นก็คือ mindset ค่ะ ถูกต้องค่ะหมอกำลังบอกว่าสุขภาพที่ดีของเราเริ่มต้นด้วย mindset ที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นความคิดที่ดีมันจะนำเราไปสู่นะคะ การที่เราจะ ทำในสิ่งที่โปรโมทสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น mindset ที่ดี mindset ที่เลิศเนี่ยนะคะ เลิศและเลิศนะคะ นั่นก็คือความคิดที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพของเราก่อนนะคะว่า สุขภาพของเราวันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำคัญมีคุณค่า แล้วเราจะดูแลมันอย่างไรใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามาทุกคนนะคะ สร้างจิตของเราก่อนนะคะ ความคิดที่ดีนะคะ ต่อไปก็คือพูดมันออกไป <laughs> พูดมันออกไป หลังจากคิดแล้วพูดมันออกไป หมอใช้คำว่า proclamation หรือ announcement นะคะ หรือ declaration ก็คือ declare มันออกไป พูดมันออกไป ประกาศมันออกไปด้วยริมฝีปากของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดออกไปนะคะสิ่งที่ตอบสนองก็คือร่างกายของเราค่ะ มันได้ยินเสียงนั้น และมันจะตอบสนองทันที เช่นนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ฉันเป็นคนที่สำเร็จ ฉันเป็นคนที่มีความคิดที่ดี ฉันเป็นคนที่แข็งแรง ฉันเป็นคนสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือ mindset ที่ถูกต้องนำไปสู่การกระทำและการพูดที่ถูกต้องนะคะ แล้วหมอเชื่อแน่ว่าร่างกายของเรามีการตอบสนองอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอร์โมนไงคะ นั่นก็คือหมอกำลังนำทุกคนไปสู่กายภาพแล้วฮอร์โมนหรือ นะคะ สิ่งคัดหลั่งต่างๆในร่างกายของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอร์ติซอล ฮอร์โมนโดปามีน ซีโรโทนิน และสิ่งที่ดีๆมากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเราเครียดตรงกันข้ามเลยนะคะ กังวลวิตกหดหู่นะคะ สิ่งที่มีมากๆๆๆๆๆๆเลยนะคะ นั่นก็คือคอร์ติซอลค่ะ คอร์ติซอลก่อให้เกิดขบวนการเยอะแยะมากมาย ซึ่งหมอจะไม่พูดในวันนี้นะคะ แต่วันนี้อยากจะบอกว่าสุขภาพที่ดีลงทุนกับมัน เริ่มต้นที่ความคิด และประกาศมันออกไปด้วยคำพูด รวมทั้งปฏิบัติทุกวันเลยนะคะ อยากจะให้กำลังใจทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ